อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา
ดึง ดึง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  ดึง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  ดึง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 
โอเค
ครับ
เออตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาที่จังหวัดชลบุรี
ถูกต้อง ใช่แล้วครับมาตลาดน้ำแล้วเนี่ย
เราก็จะต้อง
กลับบ้าน
กลับหาป้าป๋าแกเหรอ เรามาที่นี่เราก็ต้องเดินดูก่อนเพราะวันนี้เนี่ยเขามีของขายและด้วยทั้งอาหารทั้งของใช้อะไรเนี่ยสี่ภาคเลยนะ
ใช่ อืม สี่ภาคเลยนะฮะเริ่มต้นภาคแรกเลยไหม
เออ ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ภาคอีสานว่าภาคอีสานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของเรามารอละ
อ่า เอาเหรอ
อ่าแต่ก่อนจะไปนี่อันนี้
อ๋อ
นี่ เป็นโลโก้ของที่นี่เอาเต้นหน่อยจึงจึงอาจะจึงจึงอาจะจึงจึงอาจะจึงจึง
ดึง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 โอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาทำงานไง
ฉันมา
กิลินชอบไหม
ชอบครับ
เอ
ชอบ
อ
สนุกดี
ที่นี่หรือชอบเฟิร์น
โอ้ทั้งสองครับ
อ่าทั้งสอง
คนบ้าคนผีทะเล
อ๋อ
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
อ๋อ
อ้อนวลนะก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรจะมีมาแล้วจะมีมาจะมีมาแล้วจะมีให้ ต่อเลย
ข้างๆไม่มีใครเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวหาอยากได้อะไรไต้หวันฮ่องกงหรือเกาหลี
เฮ้ยพี่ได้หมด
เดี๋ยวหาให้
โอ้ยโอ้ยแค่จับพี่ก็รู้แล้วแค่จับไม่ไม่อยากจะเปิดตาโอ้เปิดแล้วจะตกใจ
ชื่อพี่ชื่ออะไรคะ
อ่า
ชื่อชิน
พี่ชินอ๋อ
พี่ชิน
ชิน
ชินชื่อจริงชื่อชินกร
ชื่ออะไรคะชินอะไรคะ
ชินโอชินวุฒิ
ชินวุฒิ ชินอะไร ชิลลี
โอ้โ
อ๋
่
ห
ชิลลี
อชินลี่ชิน่ลี่
อะไรอะไรมองอะไร มองอะไร เวลาไปแขกฝรั่งผู้หญิงมาเคยยุ่งไหมเคยไปขัดไหมมีแต่ส่งเสริมอาคิรินถามคิรินดีกว่าไหมว่า
คำว่า
อยู่เมืองไทยมาตั้งนานเนี่ยเขาชอบสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนชอบทะเลภูเขาหรือว่าชอบที่ไหนที่สุดที่ไปบ่อยๆที่เมืองไทย
อ๋อ คือกระบี่ชอบมากสวยมากใช่ครับ
อ๋อชอบไปกระบี่ ถ้าสมมติ Wowderfull Thailand อ่ะมีทริปกระบี่จะไปกับเราอีกไหม
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงวัฒนธรรมของชาวอีสานบ้านเรา
นี่แค่ภาคแรกเหรอเนี่ย
ใช่ต่อไป ภาคกลางแล้ว
หอม
ใช่ดิก็เต้นแรงอะฮะเดี๋ยวเราไปภาคกลาง นะ
เสียง
แล้วเราก็ พี่พาพี่พาแล้วเชิญ ไปไหนก็ไป ไปกิน
โอเคไปอีกแล้ว
ถึงแล้วสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครูสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
ะ
ะเดี๋ยวนี้จะ
รับ นี่คือแม่ครู
เออจะพาเพื่อนฝรั่งลูกครึ่งมาชิมขนมไทยนี่เป็นของภาคกลางใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คิรินเคยทานขนมไทยอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
เคยเคยครับชอบครับ
ชอบไหม แล้วชอบอะไรเป็นพิเศษไหมที่เห็นในตรงหน้าเดี๋ยวเห็นแล้วก็โดดใส่ซื้อเลยแน่นอน
อยากกินข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียวเลยเหรอ
เออ อันนี้มะม่วงอะไรฮะแม่
ค่ะ น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำ
อืม
น้ำ
ดอกไม้
เป็น
ทองค่ะ
อ๋อเป็นน้ำ
ดอกไม้
แม่แม่แม่ลูกค้าเข้าแม่อ่าลองไหมลองไหม You wanna try
เอ
โอเคมี
อ What What's your name?
What's your name?
ลิวเตอร์คุน You are sister of ลิวเตอร์หัว
ลิวเตอร์ เขามีชื่อ อังกฤษด้วยนะ
right? No.
ลิวเตอร์หัวอ่า
Welcome to Thailand นะ
Welcome to Thailand.
เอาน้ำ
Do you want Thai massage Thai massage
ปอกมะม่วงมาอีกเอาส่งมาส่งมาส่งมาเยอะๆเลย
งงงง งง I'm superstar นะ in Thailand อะ จริง Yeah I'm superstar เลย
Nice to meet you.
ไปเอาเลยเอาเลย
very famous เลย bye bye ถามว่าอร่อยไหมอร่อยไหม
ชอบกินเลยชอบกินอะไรอ่ะ
อ๋อกินอะไรเข้าไปเนี่ยวีนี้
ข้าวเหนียวกับขนมครับอร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปกัน
ไอคนขี้อิจฉา
เมื่อกี้กินก็เลยเอาก็เลยจะชิมแบบ
เมื่อกี้กินนะ เราบอกเออให้แค่ชิมมันกินกันสองคน
อืม
ไม่ไม่ไม่คือต้องเอาไปให้แขกรับเชิญกินเอาไปให้คนจีนผู้หญิงกินแล้วจะขอลายข่าว
หมดเลย โห
อ้าวหมดแล้วหมดแล้วในมือ
แม่ถ้าแค่นี้เห็นฝรั่งไม่ได้จะเคี้ยว
ทำนี้ได้ยังไงเนี่ยเจ็บนะเนี่ย ต้นประชี เฮ้ย อยากกินชา
อ๋อ
อยากกินชา
โอ
อยากกินชา
้
โอ้ยแสดงแสดง
โอ้โห
อะไรแซงอะไร
อืม อุ้ย
กินชาไหมคะ
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วน่ากินจังเลยอ่ะ
เฮ้ยสูงว่ะ
เฮ้ยสูง
พี่ไม่โกหกเหรอคะ
สวัสดีครับพี่บอกเดี๋ยวต่อยเลยเออ
เออ อันนี้ทำไมทำไมต้องทำให้มันชักชักขึ้นด้วยอะคะ มันจะละมุนขึ้น
ใช่มันจะละมุนอันนี้เขาเรียกว่าชาชักกันนะฮะพี่ใช่ไหมฮะ
เออหนูขอแหละให้แฟนหนูลองนิดนึงได้ไหมคะ
ใครนะ
เออ
แฟน
แฟนนี่
แฟนเออ
แฟน เออเก่งเก่งเก่งเอาเอา
เออ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เชียร์คือพวกเราต้องเชียร์เขา
เชียร์เชียร์เชียร์
เออ
เอออย่างนี้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ดูเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูวิธีการทำชาชักที่จริง
อ่าทำจะจักยังไงทำของเขาหกไม่รู้แล้วกลับ
เฮ้ย นี่จ้ะพี่ เอาเหรอฮะ
โอ้มีคนจ่ายแล้วใครจ่ายให้คะ จะ
อ๋ออุ้ย
อาจจะเป็นแฟนคลับพวกเรา
เอ้ ยไม่เขามาดีลเอาไว้แล้วขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็เป็นอ่าวหมาเห่าตอนนี้สวยจนหมาเห่าเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็เป็นเรียกว่าเฟิร์นแอบมานะคะอยากถ่ายรูป เอาอะไรคิรินอะตอนแรกเฟิร์นจะมาถ่ายรูป wedding กับคิรินแล้วคิรินไปไหนอะ คิรินไปไหนอะตากล้อง ไป โอ้ตายแล้วเดี๋ยวถ่ายคนเดียวก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้คิรินดูว่าถ่ายรูปเป็นแต่งงานแบบนี้นะคะ เดินไปหน่อยไปเหยียบหน้าไปหน่อยฝ่ายแดงบ้านดีมากเลยนะฮะฝ่ายแดง
ไปกับฉันและเธอกับ Wowderfull Thailand ฉันและเธอกับ Wowderfull Thailand
สนับสนุนโดย Beauty Shield สีน้ำอะคริลิก
อ่าตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงคืนความสุขสู่ชุมชนแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำสี่ภาค
ใช่แล้วครับ
พัทยานะคะ
ถูกแต่วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแข่งขันกีฬากัน
ใช่
กีฬาของที่นี่เนี่ยถือว่าฮอตฮิตมากแล้วก็ชาวต่างชาติชอบดูนั่นก็คือกีฬามวยอ่า
มวย ซึ่งต่อยมวยธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ใช่
มวยทะเลหรือเปล่า
มวยทะเล
ถามคิรินกันเขาเคยต่อยมงต่อยมวยนี้มาก่อนไหม
พี่กลิน
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเลยครับ
ชอบกีฬาอะไรที่สุด
ชอบตีแบดครับ
ชอบตีแบด
ชอบตีแบดเหรอชอบไปกับใครเวลา
ชอบไปกับเฟิร์นครับ
อ๋อจะไปกับเฟิร์นไปไปอยู่ด้วยกันสองคนเลย
<laughs> เอาไป
เอามันมาจริงๆด้วย
พี่กิรินอยู่ข้างผมก่อน
เออ
แยกกันสักนิดนึงหน่อย
อ่ะวันนี้จะให้คิรินมาต่อยมวยทะเลซึ่งคิรินไม่ต้องกลัวไม่ได้ไม่ได้ต่อยคนเดียวแน่นอน
ใช่ครับ อือหือ
เราจะมีเพื่อนต่อยเป็นเพื่อนคิริน
ถูกต้อง
ชื่อขี้เลน
ขี้เหล็ก
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้รายการ Wowderfull Thailand เนี่ยนะฮะก็จะมีพี่ๆน้องๆนะครับจากมูลนิธิภูตาหลวงซึ่งจริงๆแล้วมูลนิธินี้เนี่ยนะฮะก็มีหน้าที่
อืม
ที่คอยดูแลนะครับแล้วก็จัดการเรื่องของสุนัขแล้วก็น้องแมวเร่ร่อนนั่นเอง
โอ้นี่เป็นคนใจบุญมากเลยเนี่ย
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าทีมของพี่ๆน้องๆมูลนิธิภูตาหลวงชนะเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลกับพวกเราด้วยนะ
ใช่ สองแผ่นป้ายด้วยกันแล้วถ้าแพ้ล่ะ
ใช่ ถ้าแพ้ก็ได้แค่แผ่นป้ายเดียว
อ่ะแต่ในเงินเอ่อในแผ่นป้ายทั้งหมดนะคะจะมีเงินรางวัลซ่อนอยู่ก็เปิดหาให้ได้ให้เจอละกันแต่ตอนก่อนที่จะไปเปิดแผ่นป้ายเลือกเงินรางวัลเรามาดูกันดีกว่าไหมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่เฟิร์นดูทร่งแล้ว
ใช่ ถูกต้อง นี อ่าพี่ <laughs> พี่เอางี้ดีกว่าพี่ตั้งกฎกติกา ชนะสองในสามดีไหมโอเคปะสองในสาม
ก็ได้
ใครชนะสองในสามก่อนถือว่าชนะไปเลย
สมมติว่าทีม Wowderful แพ้สองเขานำไปสอง
อ่าฮะ
ก็ต่อยให้ครบสามเพราะจะได้รู้เลยสมศรีว่าจะแพ้ขาดลอยหรือว่าจะตีตื้นมาหนึ่งสอง
อ่า เออ
เดี๋ยวเรามาแบ่งสายแบ่งคู่กันดีกว่าแล้วมาดูว่าทีม Wowderful กับทีมน้องๆมูลที่ภูตาหลวงเนี่ยใครจะชนะไปไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม
ขึ้นไปแล้วนะครับนักชกฝ่ายแดงจากทีม Wowderful Thailand ขอเสียงปรบมือนะฮะ น้ำหนักของเขานะฮะ เท่ากับข้าวสารสองกระสอบ ส่วนไอ้ฝ่ายน้ำเงินเท่ากับประมาณข้าวสารหนึ่งถุงนะฮะ ไอติมไหมพี่ไอติม อะไรไม่ใช่หรอ อ๋อ ยกที่หนึ่งเริ่ม อ้าวส่งเชียร์เชียร์กันมาเลย ฝ่ายไหนใครเชียร์ฝ่ายไหนลงตังค์แล้วมาเลย เออ ฝ่ายฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินนำมาก่อนฝ่ายแดงฝ่ายแดงไม่ทำอะไรเลยเกาขามันเกาขานิ่งเป็นหลับขยับเป็นแยกเป็นหลงเหยียบหน้าไปหน่อยฝ่ายแดงมันดีมากเลยนะฮะฝ่ายแดง ยกแรกน้ำเงินนำไป ตอนนี้นะ เราเปลี่ยนคู่แล้วนะเขาจะคูดเหมือนเพื่อนเขาไหมเขาคูดเหมือนกันนี่ ส่วนฝ่ายน้ำเงินขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ฝ่ายแดงจะต้องจ้องฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินจะต้องจ้องฝ่ายแดงจะเริ่มพยายามขยมให้ฝ่ายน้ำเงินตรงเดินไปหน่อยอย่าไปฝ่ายน้ำเงินเดินหน้าไปหน่อยฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินไปฝ่ายน้ำเงินไป ฝ่ายน้ำเงินต่อยฝ่ายแดงฝ่ายแดงยังจ้องอยู่ฝ่ายน้ำเงินต่อยฝ่ายน้ำเงินต่อยฝ่ายน้ำเงินยังไม่หมด ฝ่ายแดงไม่ค่อยต่อยแลกหมัดคนละ ฝ่ายน้ำเงินยังไม่ฝ่ายน้ำเงินยังไม่ล่วงฝ่ายแดงฝ่ายแดงลุกขึ้นเราขึ้นมา เอ้ย ไหวไหมเนาะตอนนี้ทีมน้องๆจากมูลนิธิภูตาหลวงนำไปก่อนสองคะแนน ยกสุดท้ายแล้วปิดโยนเลยนะฮะ เป็นการแข่งขันสองลุมหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งน่ะ ฝรั่ง คิรินคิรินหลบมาก่อนคิริน เออมันเร็วมากเลยอ่ะ ใครตกก่อนคนนั้นแพ้ใครตกคนนั้นแพ้ น้องๆมูลนิธิภูตาหลวงชนะไปขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยเย้
เย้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 
อะอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะคะน้องๆจากมูลนิธิภูตาหลวงนะคะชนะทีม Wowderfull Thailand ไปเลยสามคะแนนต่อศูนย์คะแนนนะเรียกได้ว่าขาดรอยมากๆก็มีสิทธิ์เปิดด้วยกันสองแผ่นป้าย
ถูกต้อง ขนาด ถูกต้อง
แผ่นป้ายด้านหลังเรานะคะทั้งหมดมีแปดแผ่นป้ายมีอะไรบ้างคะพี่ภาค
ใช่แล้วครับด้านหลังแผ่นป้ายพวกเรานะครับแผ่นป้ายแรกนะครับนั่นก็คือสี เอ ที เอ็ม Spray นะครับหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนั่นเองนะฮะอันที่สองนะฮะนั่นคือ Beauty Shield นะครับสีน้ำอะคริลิกนั่นเองครับหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะครับอันที่สามนะครับ เอ ที เอ็ม สีย้อมไม้ Wood Stain หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะครับและสุดท้ายนะครับ Lobster Shield สีน้ำอะคริลิกหมายเลขหนึ่งและก็หมายเลขสองเช่นเดียวกันนะครับ
ข้างด้านหลังนะคะจะมีด้วยกันแปดแผ่นป้ายมีเงินรางวัลด้วยกัน
จ้ะ
ห้าพัน บาท สี่พัน บาท สามพัน บาท สองพัน บาทนะคะ
อยู่อยู่หลังละหนึ่งแผ่นป้าย
ส่วนอีกสี่แผ่นป้ายนี้โชคร้ายมากอย่าเปิดเจอเป็นหน้าของคนผู้ชายคนนี้นะคะถ้าเปิดเจอหน้าเขาคืออะไรรู้เปล่า
คือ
ไม่ได้ตังค์นะ
อ้าวอดตังเลยอ้าว
อยากเจอไหมอยากเจอไหม
ต่อยฟรี
ไม่อยากเจอ
อ่ะไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอเออ
แผ่นป้ายไหนดีแผ่นป้ายไหนดีชี้เลย
อ่านี่
อ่า ซี เอ ที เอ็ม สเปรย์หมายเลขหนึ่งนะครับโอเค
ครับ ภาวนาให้ได้ ห้าพัน บาท ห้าพันห้าพัน
ห้าพันห้าพัน
ห้าพัน เอ๊ะ
โอ้ ยนี่
อ่ะเอาไปถือก่อนให้อุ่นใจก่อน
เอาไปถือก่อนอุ่นใจ สี่พัน บาทนะฮะ
เพราะว่าทั้งสองคนนั้นยังมีสิทธิ์เปิดอีกหนึ่งพันป้ายห้าพัน
หนึ่งแผ่นป้าย
บาทยังเหลือเอาแผ่นป้ายไหนดี
เชิญอ่าเลือกเลย เลือกเลย อันไหนฮะหนึ่งหรือสอง
อะไรนะ
เอ ที เอ็ม สีย้อมไม้วูดสเตนหมายเลขสองนะฮะ
อ่ะสองสองสองเอาแล้วภาวนาให้ได้ ห้าพัน บาท ห้าพันห้าพัน
มา พี่กิริช่วยผมหน่อย
ห้าพันห้าพัน
สองสาม
สองพัน
สองพันบาทเย้ อามา
อ่า
แน่นอนนะครับทางรายการ Wowderfull Thailand และ ยู อาร์ Paint นะครับยินดีมอบเงินรางวัลให้กับน้องๆมูลนิธิภูตาหลวงมูลค่า หกพัน บา
เย
ท
้
เย้
ขออนุญาตนะคะเชิญนะคะพี่ที่ดูแลมูลนิธิภูตาหลวงนะคะพูดอะไรสักเล็กน้อยเนาะที่เรามามอบความสุขแล้วก็มอบเงินรางวัลให้นะคะขอเชิญค่ะ
ครับผม เชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ พี่ตุ๊ค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ตุ๊ช่วยเชิญชวน
อ่ะ
นะคะผู้ชมให้มามอบกับมูลนิธิภูตาหลวงสักหน่อย
ตอนนี้มูลนิธิของเรายังขาดแคลนอาหารนะคะ ยังไงขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมบริจาคอาหารให้กับมูลนิธิของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ
น่ายินดีมากๆเลยนะฮะยินดีมากครับ
๊ อ่ะ
ก็ช่วยกันเยอะๆนะครับ ช่วยน้องหมาน้องแมวนะครับ
และเพื่อเป็นการการันตีนะครับว่าตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาแห่งนี้ Wowderful จริงๆนะครับเราขอมอบธง Wowderfull Thailand เอาไปเลย
เอ๊ะ
เย้ ผมถือให้เอง
เออถือไหมให้เขามอบเหรอ
ฮะ
ให้เขามอบหน่อยไหมให้พี่อะไรให้พี่ถืออ่าพี่ถือเออ
อ่ะให้เขาเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ ช่วยรับจากพี่หน่อยธงนี้ถือแล้วหยุดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไม่เชื่ออ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ เออเออ ต้องโบกต้องโบกเออ
เย้